สบายดีพี่น้องสปปลาวทุกมดทุกคนเนาะมื่อนี้คอยสิมาอัดคลิปเนาะวิธีการท่อนเงินท่อนเงินได้ทุกๆุกมือวันอังคารเนาะท่อนเงินอังคารได้มือวันศุกร์เนาะเงินจะเข้าบัญชีมือวันศุกร์ครั้งทำอิดให้เขาอ่าเขาไปที่ปุ่มตังค่าเนาะจะเห็นปุ่มตังค่าลูกเฟืองอยู่ทึงนะแล้วก็เข้ามาอ่าบัญชีธนาคารของฉันเนาะ มาฮอดบอลน,นี้ให้เขาไปแอดแอดแบงแอดเขาเนี่ยนะไม่ความว่าเขาไปแอดเอาบัญชีแอดเขามาเนาะเขาไปในนี้ mm hmm. เลือกประเทศเป็นไทยกดคอนเฟิร์มไปอ่า uh, ซื้อธนาคารกับประมาณอ่า uh, ซื้อที่ว่าอ่ก uh, รุงไทยแบงก์น mm ี่เนาะแล้วก็เลือกเจ้าของบัญชีที่ว่าซื้อบัญชีเนาะที่ว่าเป็นของอัปไลน์ไทยเขาจะเอาให้เฮาเนาะ นี่เขาจะเกี่ยมไม้เฮาหมดแล้วก็ไปใช้เลยเด่นชัยแก้วล่าแก้วกล้าเนาะวางใส่เลยบันนี้แอดเคาน์นัมเบอร์ก็ไปเอาแอดเคาน์นัมเบอร์มาอีกเนาะไม่เล็กบัญชี่ะเนาะคัดลอกใส่ใส่ ต่อไปเมนเบอร์โทรเนาะเบอร์โทรให้ใส่เบอร์โทรที่ว่าตอนเหาอัปเกรดก็จะให้เหาเข้าสู่ระบบนะเนาะอย่าใส่เบอร์เบอร์ลาวได้อย evet. <N fluid. S 1> <ikh> well ่าใส่เบอร์โทรของตัวเองได้บอได้ได้แล้วก็ใส่เบอร์โทรแล้วแล้วก็ใส่อีเมลพร้อมแต่ขั้นตอนนี้เขาจะบอใส่ให้พราะมันเป็นความปลอดภัยหลังจากเหาอันเพิ่มบัญชีธนาคารเข้ามาได้แล้วเนาะมันจะเห็นแบบนี้เนาะกรุงไทยแบงก์นี่เนาะแล้วเหาถอยกลับไปบับนี้นะ ถ้อกลับเป็นหน้าบัญชีของฉันหรือว่าเปน็นนาอ่าใหมแอัเขาเนาะเมื่อถ้อยมาหอดหน้าอัเขาหรือว่าหน้าบัญชีฉันนี่เนาะให้สังเกตรายใดของฉันเนาะเราคลิกไปที่ว่าคะแนนนะหรือว่ายอดสะสมที่ว่าใช้งานใดคลิกไปเข้าไปบอน,นั้นเนาะแล้วมันจะไปห้าบนรายการถอนอ่าบบนี้ให้สังเกตเงินเข่าที่มีเท่านี้เนาะให้กดไปที่รายการถอนแ้วก็ จำนวนเงินที่ท่อนต่ำสุดได้75คะแนนเนาะหรือว่า75บาทเอาสมัรท่อนขั้นต่ำได้เท่านั้นแต่ว่าเงินที่เขามีทั้งหมดคือเท่านั้นเนาะที่ว่าให้อยุดดูมพนะเขาอยักท่อน,นได้ก็ท่อนเนาะท่อนให้หมดก็มาเป็นงเงี้ยงเนาะหลังจากเราใส่จำนวนเงินสำเร็จแล้วให้กดบิดดาวไปเลยแล้วมันจะบอกว่าท่อนสำเร็จอ่าเขาเขาจะส่งข้อความมาแจ้งเขาเนาะเมือม่อเมื่อเงินเข้าบัญชีเนะาะซมือเด้อ ท่อนม่มีัางคานเราจะได้ประมาณมือวันศุกร์โอเคเขาจบแคเท่านี้แหละเขาเข้าใจ